เอาเลยเวลาทำเวลาวันนี้อายนะ
มันซ่อนไว้อยู่นี่นะ
เด็กนั้นจะเป็นคนมาติดต่อเจรจาทุกอย่างนี่ส่งของ
เด็กเอาตัวอย่างมาให้ดู
อ๋อ
แล้วก็ส่งส่งซิกให้ให้เนี่ยพอเมื่อพร้อมแล้วเนี่ย มาดูเงิน
ไปเท่าไหร่เนี่ย ไปเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
กว่า
มัน มันมาเวลามา ไม่จะ
แล้วเด็กมาไป เด็กมาปั๊ม
แค่ได้ขาเลยครับ เออเต้นหน่อย
นี่นี่ลอกแจกเลยนะ
ที่หลอดที่หลอด ไอ้อุ๋ยนี่คืออยู่ในนี่แล้วก็อยู่ในนี่
ครับ
อ๋อยังมีอีก
ที่เอาที่เอาหมวกพี่มาแหละเด็ก
จะมีเดี๋ยวก็ตู้เย็นเดี๋ยวก็หม้อหุงข้าวเลยแล้วก็ลำโพงแล้วทีนี้มัดถุง อันนี้ก็มาใส่ถุงนี่ อ้าวนี่ไอ้โม่ตัวนี้
โอ้ยใส่หมวกแล้วเงยหน้าได้แล้ว
ตำแหน่งหัวหน้าชุดจับกุมก็ยาวนิดนึงนะ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ก็ดูอ่า
ดูดิ
ใส่แล้วตาผสมอ่ะ
เอาอ่านอะไร ไอ้นี่รอซื้อแต่นี่ของการของดี ไอ้ของไอ้ของขนม ใช่ของยาเนี่ยของการอยู่ ที่ทุกวันนี้ของเราเนี่ยเราแถลงทีนะถ้าไม่หม้อหุงข้าวก็ลำโพง
เปลี่ยนพยานะไปเรื่อยได้ไหมฮะ
เอาเอา
ไปได้ไปบอกวางวาง
วางครับนี่ไอ้ไอ้มุก
เราขายขายละล่ออยู่ใน เอเย่นอยู่ในประจำเอเย่นพอได้รับ ออเดอร์ก็ส่งมาสั่งงานมาให้ทาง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 หวยเนี่ยอยู่นายคนนี้
ให้เขาขายง่าย
คือคือ คือออเดอร์ผ่านมาทางนี้
ครับ
ผ่านมาทางนี้อันนี้ก็ไปติดต่อทางน้า
นี่ครับน้าเขาก็ให้ให้ให้เนี่ยมามาส่งโดยที่ให้เด็กเนี่ยตัวอย่างให้ดู
วันทาเจตนาจาก
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดินแดงนะครับได้จับกุม สองราย คือรายแรกเป็นเรื่องยาเสพติดนะครับตามยุทธศาสตร์สามหนึ่งห้านะครับเป็นจับได้ยาไอซ์ จำนวนมากนะครับ ส่วนอีกรายหนึ่งเป็นเรื่องแก๊งลักรถจักรยานยนต์นะครับเอ้ยจักรยานยนต์ในเขตพื้นที่ดินแดงซึ่งขณะนี้มีการแพร่ระบาดในการลักรถมาก ท่านสุภกิจและท่านรองสุภกิจเนี่ยเป็นหัวหน้าชุด ไม่ใช่รถนี่ไม่เป็นไร
ปีเนี่ย มาส่งของนะมาติดต่อเรื่องเงินเงินล่อซื้อนะครับสี่แสนแปด
นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ของกลางเนี่ยจะมาใส่มาในกล่องขนมนะครับใส่มาในกล่องขนม กล่องขนม ครับแล้วก็ติดซ่อนไว้ในกระเป๋าใบนี้ นะครับ
เออครับ
นะครับสองคนนี้มาส่ง นี่เด็กอายุสิบห้าปีนะครับเป็นเยาวชน ครับ
ว่า
ครับแล้วก็ สืบสวนขยายผลมาจากเรือนจำจังหวัดชลบุรีนะครับจาก นายอิน นายชัยนะครับจากเรือนจำชลบุรี
ก็อย่างนี้ครับแสดงว่าการสั่งยาเสพติดเนี่ยในเรือนจำก็ยังไม่ไม่เลิกนะครับนี่ก็เห็นว่าเนี่ย ต้นตอก็อยู่ในเรือนจำสั่งมาจากในเรือนจำนะครับแล้วก็มีวิธีแฮก ตบตาตำรวจหรือใส่กล่อง กล่องเนี่ยกล่องขนมนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือเอาเด็กและเยาวชนเป็นเครื่องมือในการมาส่งของเนี่ยเด็กนั้น นะครับและเด็กคนนี้ก็มาติดคุกได้ค่าจ้างหรือได้จะทำรู้เห็นเป็นใจแต่เด็กก็เสียอนาคตไปแล้ว คือ เรื่องยาเสพติด ส่วนเรื่องลักรถอ่ะ
ร้อยสิบร้อยสิบ
เราไม่แยก
เมื่อวันที่สิบหกนะครับเวลาตีหนึ่งผู้หาทั้งหมดสองคนนะฮะหลบหนีไปได้หนึ่งคนได้ไปลักรถจักรยานยนต์ที่ตัดแสงกลางซอยรางน้ำเขตพญาไทนะครับแล้วก็หลบหนีไปหลังจากนั้นก็ทำการสืบสวน ไปพบตัวแล้วก็จับตัวได้หนีไปได้หนึ่งคนนะครับได้มาสองคนจากการขยายผลปรากฏว่าไปลักเขตดินแดงหนึ่งคันและเขตสนพระบาทหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้กำลังตรวจสอบสองรายคือทางสนพระบาทกับดินแดงครับ
มีทำมากี่ที่เนี่ย ทำมาสิบคดี แล้วนะไทยรัฐหรือปุ๊บ ค่อยเจริญเนี่ยนะ นี่ คือเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเลย นะ สันเล่าฟังหน่อยดิ ปืนนี่ปืนอยู่ไหนเนี่ย
มีมีลักทรัพย์ อยู่เคหสถานนะครับ แล้วก็เสพ ยักยอกสนมักกะสันสนบางยี่ขัน แล้วก็ลักทรัพย์ในบ้าน พฤติการของคนร้ายเนี่ยจะทำทีว่าไปสมัครงาน สมัครงานแล้วก็ ยืมรถก็ขโมยรถเลยยืมโทรศัพท์ก็ขโมยโทรศัพท์ลักเล็กขโมยน้อยอยู่รวมกันทั้งหมดสิบคดี ครั้งหลังนี่จะ ชิงทรัพย์แท็กซี่ สองรายครับ ในเขตพื้นที่ภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสอง
กี่เดือน
ครับ
เนี่ยกี่เดือน
ตอนหลังตามตามสืบสวนทางเทคนิคแล้วก็ จากสายลับก็ไปจับได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอควน เขาพนมอำเภอ
ที่ที่ชลบุรี
มสี่มสี่นะครับ
คนนี้อยู่ใครเป็นพี่สาว
นะ